ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสร สีงามนะคะ ยังอยู่กับอาจารย์พสุนะคะ เสือนาคนะคะ ใน อาจารย์ในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ คุยถึงพระเสาร์ที่กำลังยกมานะ พระเสาร์ยกมาราศีหนึ่งใช้เวลา สอง ปีครึ่งนะคะ แล้วพระเสาร์เนี่ยก็จะส่งอิทธิพลนะคะ ค่อนข้างที่จะ ถ้าเกณฑ์พิเศษหรือว่าเกณฑ์ถึงเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงให้โทษและให้คุณนะคะ จั่วหัวไว้ที่ราศีกรกฎนะคะ เข้าในภพที่เจ็ดเรียกว่าปัตตนินะคะ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองเพศตรงข้ามหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์พสุ
คือเกี่ยวกับลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรเข้า เล็งลัคนาเป็นเจ็ดแก่ลัคนานะ
ค่ะ
ข้อดีคือดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่เกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนนะครับลูกค้าใครทำธุรกิจก็หมายถึงลูกค้าคนที่ติดต่อเจรจาเป็นเกษตรก็จะได้สิ่งนั้นมั่นคงแต่นะครับโดยหลักโหราศาสตร์ไทยแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเสาเพ่งเล็งลักและอสุรานะครับภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินคือดาวเสาร์เล็งลักเนี่ยเขาเรียกว่าต้องกดพินทุบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พินทุก็แปลว่าจุดนะตำหนินะครับบาทก็ขอประทานโทษครับก็แปลว่าอุบาทนี่แหละครับฉะนั้น
ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดตำหนิในดวงชะตาคือเสาเสาเล็งลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าต้องมีปัญหาก็คือ ได้เจอครับเจอกับคู่ครองได้เจอกับคนที่ใช่เจอกับคู่ติดต่อเจรจาเจอกับลูกค้า ที่เราก็เรียกว่ากำลังหาอยู่
อ่าค่ะ
นะมีคนเข้ามาในชีวิตนะใครทำธุรกิจอ่าได้เจอคู่หุ้นส่วนใครทำธุรกิจต่างๆนานามีลูกค้าค้าขายนะครับใครที่เขาเรียกว่าเป็นโสดมีโอกาสเจอคู่ครองแต่ทีนี้เขาเรียกว่าข้อดีมีข้อเสียก็มีนั่นก็คือเสาดาวเสาร์เป็นพินทุบาทก็คือเล็งลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าโทษแท้ประเหินหินก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเหนื่อยใจหนักใจ ถ้าเขาเรียกว่าในพื้นดวงเดิมชะตาเดิมมีใครดาวเสาร์เนี่ยเล็งลัคนาเนี่ยก็เรียกว่ามีเกณฑ์เรื่องของความผิดหวังนะมีเกณฑ์การเขาเรียกว่า
ค่ะ
ล้มเลิกหรือหย่าร้างด้วยซ้ำบางคู่นะครับฉะนั้นก็เขาเรียกว่ามาทั้งเรื่องดี
ค่ะ
แล้วก็มาทั้งเรื่องแย่แต่
ค่ะ
ก็เรียกว่าท่านผู้ชมก็ต้องใช้สติพิจารณานะครับว่าในเหตุการณ์ในชีวิตเนี่ย จะเป็นอย่างไรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางครั้งดีบางครั้งแย่
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์
นะครับเพราะว่าเรียกว่ามาทั้งคู่
ค่ะอาจารย์พระสุก็เลยบอกว่าแล้วแต่ว่าในดวงชะตากำเนิดของใครมีดาวอะไรตั้งรับถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยเสาเป็นเกษตรนะคะก็สรุปเลยว่าถ้าเสาเล็งลักเนี่ยอิทธิพลเนี่ยกระแสเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็อย่างเรื่องของโทษทุกข์นะคะความวิตกกังวลความหลาดหวาดระแวงนะแล้วก็เล็งพระอาทิตย์เนี่ยก็เรื่องของการเงินเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยถ้าอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระของคนราศีกรกฎที่มีทั้งเป็นชาวราศีและผู้มีลัคนานะคะอันนี้ส่งผลเรื่องของร้อนใจนะเรื่องของการเงินนะหมุนเวียนเงินนะคะมีความทุกข์ใจนอนไม่หลับวิตกกังวลมากเครียดนะคะบางทีไม่มีเรื่องอะไรอยู่ดีๆก็หาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาเครียดก็ได้นะคะหรือนะคะอันนี้เป็นเรื่องของส่วนลัคนานะแต่พอพระเสาร์ยกมาเป็นเกษตรเนี่ยนะอาจารย์ พระสุท่านก็ไม่เกรงใจนะว่าง่ายๆก็มองในมุมดีว่าก็เตือนว่าคนราศีกรกฎก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างคู่ครองนะคะ มีปัญหากันนะคะคำว่าเกษตรแสดงว่าคุณมีคู่หรือจะเป็นคู่จรนะคะหรือคู่เดิมนะคนที่มีคู่เดิมต้องระมัดระวังเมื่อพระเสาร์ยกมาปุ๊บเนี่ย จะทำให้นะคู่ครองเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นได้เช่นทะเลาะเบาะแว้งมีการบาดหมางกันนะคะความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะคะแล้วก็เกิดมีปากเสียงนะคะใครที่มีความอดทนไม่พออาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของโทษแท้ประเหินหินคือเกินเลิกลาหย่าร้างเป็นจุดดำในดวงนะทำให้คุณสามารถเป็นม่ายได้นะแต่ถ้าคุณยังไม่มีคู่อ่าอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ใช่ไหมคะเพราะเสาเป็นเรื่องของอะไรที่แบบเนิ่นช้านานเก่าแก่เก็บโบราณนะอาจจะเจอคน
ใช่ครับ คือชาวลัคนาราศีกรกฎต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นราศีที่เสียเปรียบในเรื่องของคู่ครอง เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิดันเป็นดาวพระเสาร์ทีนี้ดาวตนุลัคนาของชาว
อ่า แก้ไม่ได้เลยนะ
ราศีกรกฎเนี่ยเป็นดาวพระจันทร์
อืม
นะ พระจันทร์นะครับกับพระเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าก็ไปคนละขั้วเลยนะฝ่ายฝ่ายสุภเคราะห์กับฝ่ายบาปเคราะห์นะครับบางครั้งก็
อ่าค่ะ ค่ะ
ในตำราก็ยังว่าไว้ว่า จันทร์กับเสาร์เนี่ยก็เป็นคู่พลัดพรากนะฉะนั้นลักษณะก็คือเพราะว่าพระจันทร์เนี่ย
อืม
เป็นความอ่อนไหวเป็นความอ่อนโยนนะเป็นความเขาเรียกว่ามีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีทีนี้ดาวพระเสาร์อ่ะเป็นดาวที่แข็งเป็นดาวที่เขาเรียกว่านิ่ง นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวงั้นลักษณะคนสองขั้วเนี่ยถ้ามาเจอกันก็มักจะเขาเรียกว่า ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่คนหนึ่งอ่อนหวานอ่อนอ้อนเอาใจแต่อีกคนหนึ่งเขาเรียกว่านิ่งเฉยไม่ไม่รับรู้ไม่รู้สึกเนี่ยเป็นลักษณะของดาวพระเสาร์ฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเสียเปรียบในเรื่องพวกนี้ครับ
อ่า อ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ มีพระจันทร์เป็นดาวประจำตัวหรือตนุรักษ์นะคะก็จะมีความอ่อนไหวนะพอพระเสาร์ยกมาปุ๊บเนี่ยเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปประเคราะห์เวลาส่งกระแสเนี่ยส่งกระแสร้อยแล้วแต่ระหว่างดาวบาปประเคราะห์กับดาวสุภเคราะห์เนี่ยแน่นอนว่าบาปประเคราะห์เนี่ยถ้าเราเปรียบง่ายๆบาปประเคราะห์เป็นดาวที่ให้โทษดาวสุภเคราะห์เป็นดาวที่นุ่มนวลนะเพราะฉะนั้นระหว่างสุภเคราะห์กับบาปประเคราะห์เวลาใครเจอดาวบาปประเคราะห์เนี่ยแน่นอนทนกระแสไม่ได้นะคะเพราะว่ากระแสของบาปประเคราะห์เนี่ยจะรุนแรงโคมคามนะหนักหน่วงนะสำหรับดาวที่สุภเคราะห์ก็บอกว่าอ่อนนุ่มนะนุ่มนวลอ่อนหวานอ่อนไหวนะคะแต่ว่าราศีกรกฎเนี่ยมีทั้งดาวนุ่มนวลและก็ดาว โครมครามอยู่ด้วยก็คือพระพฤหัสและพระเสาร์นะเพราะฉะนั้นสรุปว่าคนราศีกรกฎนะคะหนึ่งนะคุณได้หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะมาลงทุนทำธุรกิจด้วยนะ มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างมีเกณฑ์เรื่องของคู่ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บหนักมีเกณฑ์ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะถ้าความอดทนไม่พอนะคะต่างคนต่างโมโหมีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างนะคะเพิ่มเติมก็คือคนราศีกรกฎมีเกณฑ์ในเรื่องของเขาเรียกว่าศัตรูที่เปิดเผยอยู่ในภพที่เจ็ดเพราะฉะนั้น คนราศีกรกฎมีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็ถูกปองร้ายนะคะเขาเรียกว่าศัตรูประจันหน้านะหรือเผชิญหน้าในระยะเผาขนเลยพอดีเขาเรียกว่ายืนประจันหน้ากันนะคะฉันไม่กลัวเธอนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎนะคะ
ครับ
ก็ต้องอดทนไว้นะต้องใช้คำว่าอดทนอย่างเดียวเพราะว่าทำอะไรไม่ได้นะเสาเธอมีมาตรฐานที่ดีนะคะแต่ว่าเนื่องจากมีดาวตรงนี้สององค์เพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีกรกฎต้องเขาเรียกว่า เกณฑ์เนี่ยทั้งพฤหัสบดีและพฤหัสเสาร์เนี่ยส่งเกณฑ์ถึงพอดีนะมาทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในความในความเขาเรียกว่าในการที่มีเรื่องมีปัญหาหรือความที่ถูกกระทำก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ละกันนะคะหรือว่ามีสติเนี่ยยังพอที่จะช่วยเหลือแล้วก็มียังมีคนที่ให้การ
มาทั้งคู่มาทั้งคู่ครับ
ให้คำปรึกษาแล้วกันนะคะที่ดีนะสำหรับคนราศีกรกฎนะคะก็ประมาณนี้นะ ไปถึงอีกสองราศีนะที่จะส่งกระแส
ครับผม
อันนี้ส่งกระแสไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอดีว่ามีพระฤหัสบดีมาปุ๊บเนี่ย
อืม
จึงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำคือราศีที่มีมุมส่งกระแสถึงพอได้พระฤหัสบดีไปปุ๊บเนี่ยได้ร้อยพอดี เพราะว่าอยู่ในมุมตรีโกณธาตุดินนะ
ครับผม
ตรีโกณแรกเลยราศีพฤษภ
ราศีพฤษภครับ
ต้องบอกว่าขอบคุณพระพฤหัสบดีที่ลากพระเสาร์ไปด้วยเลยได้ร้อยนะ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเวลาถึงพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ
คือภพ ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ก็คือภพที่เก้านะครับลัคที่ราศีมังกรเนี่ยเขาเรียกว่าภพสุภะ
ค่ะ
สุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับฉะนั้นเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือแน่นอนในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จในหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดาวพระเสาร์มาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเกณฑ์ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแถมดาวพฤหัสนะฮะดาวพฤหัสเนี่ย เป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะนะครับ
ลาภะ
ลาภะเจ้าเรือนลาภะนะครับก็เขาเรียกว่า
ค่ะ
มรณะมาด้วยก็คือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายแต่พอมาอยู่ในภพสุภะเนี่ยต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของโยกย้ายก็จริงแต่ก็มีการก้าวหน้าเลื่อนขั้นแถมยังมี ดาวพฤหัสอีกเรือนหนึ่งก็คือภพลาภะด้วยฉะนั้นก็เลยเขาเรียกว่าส่งผลดีค่อนข้าง ชัดเจนนะ
ค่ะ สำหรับคนราศีพฤษภนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์พสุบอกนะคะเมื่อดาวเสาร์นะคะ จริงๆเสาร์เนี่ยส่งกระแสเพราะฉะนั้นมุมนี้เป็นมุมที่สนับสนุนให้เกิดความสำเร็จนะคะก็เรียกว่ามุมตรีโกณนะคะตรีโกณหลังนะคะหรือว่าในมุมหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหรือว่าเรือนนะถ้าเราอาจเป็นเรือนอยู่ในเรือนสุภะอย่างที่อาจารย์บอกนะอาจารย์พสุบอกนะสุภะแปลว่าความสำเร็จการดำเนินชีวิตภายในบ้านต่างประเทศนะคะ แล้วเมื่อพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรแสดงว่าความเรียบร้อยความมั่นคงภายในบ้านเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสหรือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของความเรียบร้อยเจริญรุ่งเรืองแปลว่าชื่อเสียงเกียรติยศด้วยก็ได้นะคะพระฤหัสบดีอยู่ด้วยแสดงว่าให้คุณนะคะให้คุณในหลักของพระฤหัสบดีเป็นเก้าร่วมกับพระเสาร์ดาวคู่นี้เป็นดาวเจ้าของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะคนราศีพฤษภจึงมีทั้งโอกาสได้หลักทรัพย์นะคะมีมีความมั่นคงนะคะมีการต่อเติมนะคะมีการแบบบำรุงปรับปรุงตกแต่งในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยและมีเรื่องในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศต่างประเทศด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็บอกว่าต่างประเทศอ่ะช่วงนี้เดินทางไม่ได้แต่มีการติดต่อสื่อสารกันทางด้านอื่นนะคะ เกี่ยวโยงนะคะหรือเกี่ยวเนื่องกันเนื่องจากดาวที่กลุ่มกันเนี่ยหนึ่งพระเสาร์เป็นเรื่องของความวางแผนความคิดรอบคอบนะเป็นเกษตรแสดงว่ามั่นคงถาวรในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยหลักทรัพย์ชื่อเสียงพระฤหัสบดีเป็นหัวพัฒนาก้าวหน้าอย่างที่เราบอกนะคะก็เลยบอกว่ามีบางคนอาจจะได้เชิญนะคะเป็นวิทยากรนะคะเป็นอาจารย์นะคะหรือได้รับเกียรตินะได้รับวุฒิบัตรคุณวุฒิคุณบัตรพิเศษตรงนี้ก็มีความเขาเรียกว่าชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่ครอบครัวหรือวงตระกูลนั่นเองนะคะก็ยินดีกับคนราศีพฤษภด้วยนะคะเมื่อดาวสององค์ที่ยกจากเรือนมรณะเข้าสู่สุภะนะ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ <laughs>
เกิดผลสำเร็จและเป็นเจ้าเรือนที่ดีด้วยนะคะเป็นเรือนที่ดีเข้าพบที่ดีนะคะสำหรับพฤหัสและเสาร์นะก็ยินดีกับราศีพฤษภนะคะส่งกระแสค่อนข้างดีนะคะ ไปอีกเรือนหนึ่งค่ะ
ครับ
เรียกว่าตรีโกณตรีโกณหลังนะคะจากเสาละกันนะคะจากเสาก็คือเอ่อราศีกันนะคะราศีกันนะคะพระเสาร์เนี่ยก็อยู่ในมุมตรีโกณหน้าจากราศีกันนะคะส่งกระแสแบบเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือใน ภพที่ห้า
ค่ะ
ของ
ราศีกัน
ชาวราศีกันเนี่ยเขาเรียกว่าภพปุตตะนะภพปุตตะก็เกี่ยวกับบุตรหรือบริวารเมื่อเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรพระเสาร์เนี่ยก็ถือว่าอ่ะใครที่มีครอบครัวนะครับแต่งงานแต่งการแล้วมีโอกาสมีบุตรนะครับไว้เชยชมหรือปุตตะเนี่ยนอกจากแปลว่าบุตรบริวารแล้วหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องของอ่าสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับหน้าที่การงานใหม่ๆเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ทีเนี้ยให้คุณหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งจุดแต่ว่าจุดที่เสียอีกจุดหนึ่งก็คือดาวเสาร์เนี่ยเมื่อสถิตภพที่ห้าเนี่ยก็เข้าเกณฑ์พินทุบาทเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ก็เรียกว่าเกี่ยวเรื่องเรือน ภพปุตตะเนี่ยก็ต้องมีปัญหาให้แก้ไขเกี่ยวกับบุตรบริวารนะครับหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมักจะมีอุปสรรคมักจะมีปัญหามีอะไรที่ต้องแก้แต่นะครับก็ถือว่าส่งเกณฑ์ดีส่งเกณฑ์ที่สำเร็จได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อาจารย์พสุนะคะก็บอกว่าในภพที่ห้าภพที่ห้าคือจากราศีกันนะคะเข้าเกณฑ์พินทุบาทของพระเสาร์นะเป็นพินทุบาทโครงแรกก็คือ รวิภุมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธเก้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญจแก่ลัคนาก็คือมีพระอาทิตย์พระอังคารแล้วก็พระเสาร์อยู่ในภพที่ห้าคือภพปุตตะนะคะเกณฑ์พินทุบาทโครงแรกนี่ก็เรียกว่าพินทุบาทวันเกิดนะคะคนที่เกิดวันเสาร์และเสาร์เป็นห้าแก่ลัคนานะคะเข้าข่ายหรือเข้าเกณฑ์พินทุบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือโดนแน่ๆนะคะแต่ถ้าใครไม่เกิดวันเสาร์ล่ะก็โดนเหมือนกัน
นะฮะ เหมือนกันแต่น้อยหน่อย
<laughs> แต่น้อยหน่อยนะคะแต่น้อยหน่อยนะคะอาจจะโดนสัก
น้อยหน่อย
แปดสิบ เก้าสิบ นะหรือ เจ็ดสิบ ก็แล้วแต่ดาวตั้งรับแต่ว่านะปุตตะแปลว่าความยินดีปุตตะแปลว่าบุตรบริวารปุตตะแปลว่าเออ เขาเรียกว่า เอ่อความคิดริเริ่มนะการมีความรักการเริ่มต้นการลงทุนการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นพอพระเสาร์เป็นเกณฑ์พินทุบาทปุ๊บเนี่ยคนราศีกันต้องระมัดระวังนะถ้ารอได้นะเอ่อก็ควรจะรอนิดนึงรอให้พระเสาร์เนี่ย
ริเริ่มใหม่ๆ ได้ครับ
ยกย้ายไปก่อนนะคะหรือว่ามีดาวองค์อื่นๆมาช่วยนะถ้ารอได้ถ้ารอไม่ได้เนี่ยก็ต้องดูในดวงชะตาตั้งรับของแต่ละคนแต่ว่าคำว่าพินทุบาทเนี่ยมันเป็นจุดรั่วจุดร้าวจุดช้ำสำหรับดวงชะตาเพราะฉะนั้นคนราศีกันนะคะก็ระมัดระวังนะเหตุที่เกิดเกี่ยวกับเรื่องของบริวารคนที่ใต้เออเขาเรียกไม่ใช่คนที่ใต้คนอยู่ใต้การปกครองนะคะเว้นช่องไฟผิดอาจจะเกิดความคิดเขาเรียกว่าเสียหายได้เพราะเพราะฉะนั้นบุตรบริวารคนที่อยู่ในความควบคุมดูแลหรือความรับผิดชอบของคนราศีกันอาจจะสร้างปัญหาให้ได้นะอย่างแรกเลยคือบุตรบริวารเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างที่สองนะคะบริวารสร้างเรื่องให้ก็อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจนะคะมีความทุกข์นะคะเอ่อ เนื่องจากบริวารได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจนตอนนี้คนราศีกันเนี่ยการเสี่ยงโชคการลงทุนการเริ่มหุ้นหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยถ้ารอได้รอไปก่อนนะคะถ้ามีคนเข้ามาเป็นไงคะ
ครับ ก็จะเรียกว่า
อ่า
คือ
ระมัดระวังไว้ก่อนแล้วกันนะ
มีความรักก็เหมือนก็มีความทุกข์แฝงเข้ามาด้วยก็ต้องคิดดีๆครับ
อ่านะคะ นะ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ บางทีปุตตะเนี่ยก็เป็นเรื่องของโครงการโปรเจกต์หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเริ่มต้นใหม่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับก็ต้องใช้ความรอบคอบครับคือข้อดีของพระเสาร์ก็คือความรอบคอบฉะนั้นเราก็ดึงข้อดีตรงนั้นมานะครับระมัดระวัง
ค่ะ อ่านะคะ อ่า ใช่ นะคะ อ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีกันนะคะก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นแล้วกันนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะวันนี้นะคะก็สำหรับพระเสาร์นะคะที่มีเกณฑ์หรือส่งกระแสถึงนะคะ
ครับผม ครับ
ก็อาจารย์พระสุก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระแสของพระเสาร์นะคะวันนี้ก็น่าจะครอบคลุมนะคะน่าจะครอบคลุมนะคะ เตือนสักนิดสำหรับคนราศีกุมสักหน่อยไหมคะเอ่อที่โดนพระเสาร์นะและเป็นดาวประจำตัวนะคะอยู่ในภพวินาศอันเนี้ยเอ่อต้องระมัดระวังและเป็นเกษตรด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
เขาเรียกว่าลักษณะของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนวินาศและโดยหลักเดิมนั้นน่ะดาวพระเสาร์เองก็เคยสถิตที่ราศีกุม
ค่ะ
มาก่อนฉะนั้นเขาเรียกว่า เทียบได้กับตนุวินาศเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ดาวเสาร์วินาศเป็นเกษตรเนี่ยคือเป็นทุสถานภพฉะนั้น
ใช่
เขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องเขาเรียกว่าถอยมาอยู่ในหลังฉากคือทำแบบวินาศนะวินาศอาจจะแปลว่าเสียหายแปลว่าพังทลายหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อีกความหมายหนึ่งก็คือการเป็นเบื้องหลังนะครับฉะนั้นเขาเรียกว่า ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยก็ต้องมีเขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลังมากขึ้นอย่าเพิ่งทำอะไรออกหน้าออกตาจะเป็นผลเสียได้ครับ
อ่า อ่าค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคนราศีกุมนะคะดาวประจำตัวนะคะอยู่ในภพวินาศแล้วก็หลบๆสักหน่อยนึงนะคะสำหรับคนราศีกุมนะคะก็ไม่หนักหนาเท่าไหร่นะคะถ้าคุณไม่ออก action มากนะคะวันนี้นะคะถ้าจะต่อนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะคะอาจารย์พสุเสือนาคนะคะแอนนาสุภัสสรสีงามนะคะขอขอบคุณท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญที่ให้เราสองคนมาให้ความรู้นะคะขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ